ดูท่านผู้ชมโอ้ว้าว พี่จะว่าเอาหน้าไปใกล้ๆทุเรียนของคุณพ่อหน่อยอ่ะ
ให้ อย่าให้โดนหนามนะคะ
คุณพ่อ
มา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 
นี่กินธรรมดาไม่ต้องทำตาลอยอ่ะไม่ต้องทำตาลอยได้ไหม
ขม
สวัสดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปการปอกทุเรียนกัน เป็นครั้งแรกของบ้านเราเลยนะ
ใช่
ของทั้งพ่อและของแม่เคยกินอย่างเดียวแต่เรายังไม่เคยปอกทุเรียนเองเลยใช่ไหม
ครับ ครับ ทุเรียนเนาะทุเรียนน้องจาวาชอบไหม
ชอบ
จริง
<laughs> ชอบเหรอ
ชอบไม่ชอบพูดมาชอบพูดมา
ชอบนิดนึง
นิดนึงนะครับก็คือน้องจาวายังไม่เคยกินทุเรียนเลย
ชอบนิดนึง เคยกินแล้วแต่เขาไม่ค่อยชอบกิน
ก็คือเหมือนกินนิดเดียวอ่ะคือไม่นับได้ไหมอย่างนั้นนะคือแบบ
นิดนึงแค่ชิม ไว้นะ
เศษเสี้ยวของทุเรียนอ่ะนะ
ใช่ คือทั้งพ่อและแม่นะชอบกินทุเรียนมากยายก็ชอบ
ใช่ใช่
น้องจาฟ้าก็กินแต่มีพี่จาวาคนเดียวนี่แหละที่แบบ
ใช่ครับ จะไม่ยอม
เคยชิมนิดนึง
คือนิดนึงไม่นับว่ากินแล้วกันนะ เดี๋ยววันนี้คุณพ่อก็จะมาลองดูนะเห็นเขา challenge ทุเรียนปอกทุเรียนกันวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองปอกทุเรียนมือเปล่านะแบบ คือเคยเห็นแม่ค้าปอก
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาลองปอกกันดู
ลงมือเองเลยนะ
อันนี้คือปอกมือเปล่าเลยนะวันนี้คือลองดูนี่วันนี้คุณพ่อก็มีอุปกรณ์สำหรับปอกทุเรียนมานะครับ
พร้อม มีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือก
มีหลายไซส์เลยเดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่า เราจะปอกทุเรียน สำเร็จหรือเปล่า
ค่ะจะได้
ครับ
น่าจะไม่
กินไหม
ติดตามรับชมครับ
สำเร็จหรือจะสำเร็จ
จะได้กินหรือว่าจะเละ
จะได้กินหรือจะเละ
<laughs> ลุย
ไป จะว่าสู้ไหม
สู้
สู้ไหม
โอ้ยหอมอยากกินแล้วอ่ะแล้วปอกปอกปอก
เอาไปลุยกันดีกว่าลุยกันมา
หนูไม่ได้เขียนเลยนะ
คุณแม่ก็ขยับออกมาทางนี้
อ๋ออยากกินอ่ะไป
เดี๋ยวคุณพ่อเองตรงนี้
เยี่ยม
น่ะเดี๋ยวเราให้กำลังใจตรงนี้
ตรงนี้คือเหมือนรู้สึกว่าเหมือนมันต้องใช้แรงนิดนึงนะพี่ มันต้องใช้แรงนิดนึงนะอันนี้คือคุณพ่อเดาว่าก็ต้องใช้มีดประมาณนี้แหละ
เยี่ยม
แล้วก็ที่เคยเห็นแม่อันนี้มือเปล่าเลยนะ ที่คุณพ่อเห็นแม่ค้านะอันนี้มันเป็นคลิปลืมบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับปกติเราก็จะคลิปของการท่องเที่ยวไปเที่ยวทะเลไป
ไปเที่ยว
แคมปิ้งอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วมันจะทำเละหรือไม่เละ
ก็รอดูไง
นี่ไงรอดูไง
รอดูที่จะได้กินไหม
เพราะพ่อก็ไม่เคยในก็คือเกิดมาก็ยังไม่เคยเลยนะผมงอกหมดแล้วก็ยังไม่เคยปอกทุเรียนเลยนะ
ไม่เคยปอกทุเรียนเอง
วันนี้พ่อจะมาลองปอกทุเรียนดู
ที่โรงเรียนหนูชอบกินไง
เก่งมากทุเรียนลูกนี้ก็
ทุเรียน โอ้
คุณพ่อซื้อมา
น้ำ
ประมาณ4 กิโลกว่าๆครับก็ประมาณ600กว่าบาทนะครับก็โลละ159 บาทนะแล้วเรามาลองดูกัน ว่าปอกยังไงนะ
มีวิธีการเลือกทุเรียนไหมคะ
วิธีการเลือกทุเรียนก็คือ
แนะนำนะ
ก็เลือกลูกกลมๆสวยๆ
เลือกที่มันมีหนามนะถ้าไม่ใช่มีหนามมันกันหนุนนะคะไม่ใช่ทุเรียน
โอ้ โอ้ใช่ เหรออ๋อจ้ะปกติคุณพ่อจะเลือกแบบไม่ใช่มีหนามนะแต่มันไม่มีเลยอ่ะคุณแม่คือมันมีหนามทุกลูกเลย
ที่ไม่มีหนามมันคือขนุนไงคะ
มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะพี่จะว่าถอยห่างคุณพ่อนิดนึงนะพอดี
ระวังด้วยนะคะลูกระวังเดี๋ยวทุเรียนกระเด็นใส่เรา
ถ้าคุณพ่อเดานะคุณแม่มันต้องอย่างเงี้ยก็คือถ้าเราดูนะเนี่ยมันคือร่อง
อ่า ใช่
มันคือร่องของมันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้ลักจำจากแม่ค้ามานะเวลาเราไปซื้อ
ใช่อันนี้คือร่องมันอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือร่องมันอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ถูก
แล้วก็คือร่องมันตรงนี้นะครับ
ลูกนี้มีทั้งหมด5 ภูนะ
หนูอยู่ที่พัดลมนะ
ห้าเขาเรียกห้าอะไรห้าภู
ห้าภูใช่
มีทั้งภูใหญ่และภูเล็ก
เดี๋ยวเราจะลองเห็นแม่ค้าเขาทำก็คือเขาก็คือเสียบมีดลงไปตรงนี้เสียบมีดลงไปที่ร่องมันเสียบก็คือทำทีละร่อง
ใช่ใช่ ใช่ที่ละล่องจนมันขาดออกจากกัน
ให้ภูมันหลุดออกมาจากลูก
ใช่
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องระวังด้วยนะ
ลองดู เดี๋ยวถ้าใครดูถ้าสมมุติเรามียอดกด Subscribe สักประมาณเท่าไหร่ดีเราจะแจกทุเรียนไหม เอาไหมอันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาเลยนะ
ได้ ได้ได้
เท่าไหร่ดี
หนูอยู่ที่หน้าพัดลมตรงนี้
แล้วเราจะเล่นกิจกรรมยังไงอะมันน่าจะมีกิจกรรมนะใน YouTube ตัวไอตัว
คือ เออ
community มันน่าจะเล่นกิจกรรมได้อะ
อืม
สมมติว่าลูกเนี้ยเราซื้อลูกเนี้ยมาใน
เอ๊ะ
ราคา600กว่าบาท
อืม
เอาก็คือคิดเป็นกิโลแล้วกันกิโล4 กิโล
อ่า 4 กิโลอ่ะ
ถ้าเราแบบว่าเราจะแจกแบบท่านผู้ชมอ่ะ
โอ้
อืม
แต่ว่าต้องมีเล่นกิจกรรมแล้วก็มีพวกยอด
โอ้ย
Subscribe อะไรพวกเนี้ย
อ่า
นึกว่าขาไปอยู่ไหนแล้ว
ก็ ถ้าให้ยอด sub ของเรา
เนี่ย
ถึงสัก
ถึง
เนี่ย
5,000ไหม
5,000 subscribe นะ
แม่
5,000 Subscribe
หนูอยาก
อ่า
ยอดถึง 5,000 Subscribe ปีไหนก็ได้ถึง
ลง
อืม
เมื่อไหร่
อืม
ถ้าถึงเมื่อไหร่ เราจะสุ่ม ดีไหม
แจกอ่า
สุ่มคนที่คอมเมนต์
อ่า
นะ
อืม
มาในคลิปนี้ภายใต้คลิปนี้
ใน คลิปทุเรียนนะเรา
คลิปทุเรียน
แจกทุเรียน
แล้วจะเราเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
หนูจะอยู่ที่พัดลมตรงนี้
จะออกอีกคลิปหนึ่ง
อืม
คือเป็นคลิปแบบว่าคลิปสุ่ม
อืม
ก็คือเอารายชื่อทุกคนที่คอมเมนต์ภายใต้คลิปนี้
คลิปทุเรียนเนี่ยนะ
แล้วก็มาม้วนเอามาม้วนๆในกระดาษเนาะแล้วก็จับฉลากนะครับ
แล้วก็จับฉลาก แจก
แจกแล้วก็จะบอกว่าใครได้ด้วยดีไหม
อ่าโอเค
5 รางวัล
อืม
5 รางวัลโอ้โห6,000 6 5 3 3,000 กว่าบาทเลยนะ
เราก็จะแจกทุเรียนคนละหนึ่งลูกโอ้โห
1 ลูก 5 รางวัลลูกละ600กว่าบาท
โอ้
600กว่าบาทโอ
แล้ว
้
ถ้าตอนนั้นที่เราแจกทุเรียนโลละ250ทำไง
ไม่เป็นไรเราคือเรา จะแจกแล้วอะ
โอเคอยากแจกใช่ไหมอยากแจก
อยากแจก 5,000 Subscribe
อ่า โอเค
แล้วก็
แฟนเพจของช่องน้อง javaza นะคะเดี๋ยวเราจะแจกทุเรียน
ใช่ ใช่ใช่ใช่แฟนเพจแล้วไปติดตามที่เพจได้
อืม
แล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วใน YouTube แล้วก็ในไลค์แล้วก็แชร์ไปให้มันได้ถึง
อืม
5,000 เร็วๆดีไหม
อืม
เราเสียง
นะ
ให้เยอะคือดูคลิปนี้ให้เต็มคลิป
แม่ เปล่า
ค่ะ
มันคือเราจะได้ ทำแจกกัน
อืม
ก็คือเหมือนเป็นเล่นกิจกรรมเล่นง่ายๆนะคุณแม่นะ
เล่นร่วมสนุกกันนะคะ
เล่นสนุกกันอ่ะก็สนุกสนุกนะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าคุณพ่อไปดูเข้ามาอย่างเงี้ยนี่จะพูดเนี่ยเป็นแบบรูปแบบวิชาการมากเลยนะแต่ไม่เคยทำยังไม่เคยทำเป็นเลยนะฮะว่าวิธีการคนอื่นนะบางทีเขาเฉาะตรงนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เพื่อดูเส้น
อ๋อ
เขา ตัดที่ก้นมันเพื่อดูเส้นทุเรียนว่าร่องมันอยู่ตรงไหน
แต่ เรา เห็นแม่ค้าไม่เห็นเขาทำเนาะ
เออแม่ค้าไม่ต้องทำอ๋อหรือไม่เขาอาจจะให้มันตั้งได้ง่ายๆมั้งใช่ปะ
อ่ะเราก็ ไม่รู้อะอ่ะช่างไม่เป็นไรอันนี้คือครั้งแรกแล้วก็มือเปล่าด้วย
เขาตัด อ่า อ่า
ลองดูว่าสำเร็จหรือเปล่านะเฉาะเลย
จะว่าไปเตรียมเบตาดีนมาสิลูก
<laughs> เตรียมพลาสเตอร์พันแผลด้วย
เตรียมยาทำแผลด้วยพลาสเตอร์ด้วย
มีดมีหลายไซส์มากนะท่านผู้ชมนะแต่คุณพ่อแบบจะลองอันนี้ดูก่อนอันนี้มันน่าจะไม่ไหวมั้งคุณแม่อันนี้มัน
คิดว่าน่าจะต้องใช้มีดยาวๆอย่างนี้นะเรียวๆไม่ใช่ไม่ใช่ที่เราใช้เลยอะ
อันนี้เหรออันนี้เหรอ อันนี้เหรอ อันนี้ไหม ไม่น่าใช่มั้ง
ไม่ใช่ไหมน่าจะเอาอันเนี้ยอันที่เราใช้น่าจะโอเคแล้ว
อันนี้ก็บางไปนะ
บางไป
อันนี้แหละนะเดี๋ยวขอยืนนิดนึงนะ เดาแล้วมันต้องทำอย่างนี้
โอ้
เนี่ยที่เขาต้องอันนี้เพราะอะไรอ่ะ เพราะที่เขาต้องใส่ถุงมือเพราะอะไรเพราะตอนที่เราดึงนี่ไงเห็นปะ
ใช่
เนี่ยตอนที่เราดึงอ่ะ เนี่ย คุณพ่อเริ่มจะเละแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นี่อ่ะผมพ่อต้องหันไปอย่างนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะ
ไม่ดูเนี่ย
คุณพ่อสับอย่างนี้
ไม่น่าเสียว น่าสด
นี่
อ่ะลง
โอ้เพราะมีดมันจะแน่นไงคุณแม่เราต้อง
เออ ต้องใช้แรงใช่ไหม
ใช้แรง นี่
ต้องกัน
นี่
อืม
ใช่ไหม
วิธีแม่ค้าผ่าคืออะไรเขาจะผ่าภูใหญ่ก่อนนะ
ใช่แต่เรา
เอาภู รีบ
ไม่รู้อ่ะเราเห็นภูมันเล็กมันน่าจะง่ายเปล่าอ่ะเราก็เลยเอาภูเล็กก่อนแล้วกัน
เออ
ดูกันดูกันดู
ไม่เห็นออกเลย
พ่ออดกิน
เขาผ่าทุกเห็นเขาผ่าทุกภูทุกภูเลยนะแล้วก็
ก็ เสียบมีดไปก่อนเงี้ยเหรอ
เสียบมีดไปก่อนแล้วมันก็จะ
พ่
ขาลูก
ค่อยๆหลุด
อถ้าเราเอาไม่ออกเราน่าจะอดกินแน่เลย
ใช่
ใช่
ถ้าเราไม่ออกก็กินแน่
มือเป็นรูหมดแล้ว แต่ยังไม่เจ็บนะวันเนี้ย
รีบๆหน่อยสิพ่อ
ๆหิวแล้วเหรอคะ หิวทุเรียนแล้วใช่ไหม
อันนี้คือเราจะเสียบมีดเข้าไปอย่างนี้ทุกตามเส้นที่เรา
ได้กินแล้ว
คือเส้นที่เรากะ
แม่
อ่าเส้นระหว่างภู
มั่วๆนะแต่มัน
พ่อค่ะ
เรากะมั่วๆ
พ่อหนูได้กินแล้วหนูน้ำยาใหญ่ๆแล้วอ่ะ
<laughs> น้ำลายไหลแล้ว
ว้า จะวายกินทุเรียนไม่เป็นก็ดีนะคุณแม่เพราะอะไร
แต่หนูอยากกินนิดนึง
จะได้ไม่มีคน จะได้ไม่มีคนแย่งเรากินไง
ใช่ตอนที่เรากินอร่อยกันในครอบครัวจะว่าก็อดกิน
แต่หนูแค่กินนิดนึง
เหมือนท่าทางคุณพ่อเหมือนมืออาชีพมากเลยเนาะยังไม่เคย
เออ
หัวของเขา
ปอกทุเรียนแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยทำปูหนีบมือเลือดละออกเลยโอ้โห
<laughs> ขำกิ้งเลย
นี่ก็ทุเรียน
แม่ค่ะพ่อตอนนั้นแม่เคยโดนปูนี้ปืน
จ้ะลูก
คุณพ่อคุณพ่อ
แม่ยังไม่เคยแม่ยังไม่เคยพ่อหนุน
หนูเคยเห็น
พ่อโดนปูหนีบมือ
พ่อคุณพ่อคุณพ่อครับ
แม่ค่ะหนูเคยตอนนั้นแม่เคยอะไร
นี่มันครบยังเนี่ย
อย่างนะฝั่งนี้ยังไม่ได้หั่นนะอ๋อหั่นแล้วอ่ะ
นี่ไง นี่ไงแต่มันไม่ออกว่ะ
แม่คะ
จ้ะลูกจ้ะ
หนูเคย แม่ตอนนั้นหนู
หืม
นี่ไงคุณแม่
บอก
ออกแล้ว
แทนแท นแท
ยังไม่เห็นภูถูกแล้ว
น ถูกไหมเนี่ย
ยังไม่เห็นเนื้อทุเรียนถูกแล้วค่ะถูกแล้ว
โอ้มันสีไม่เห็นเหลืองเลย
ดูดิ
โอ้หอมมากหอมมาก
คุณแม่
อยากโดนด้วย
คือกลิ่นหอม
ทำไมกลิ่นอ่ะ
ดมสิลูกมาแม่จับให้
โอ้
หอมไหม
ไม่จะพูดยังไงเนาะมันฉุนนะหอมจนฉุนเลยบอกว่า
เฮ้ยมัน ใช่คือเนี่ยมันสุกกำลังดีอ่ะอันเนี้ย
เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูเนื้อนะนี่คุณพ่อให้ดู โอ้มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ง่ายมากเลยเนาะ
ดูดิ แล้วที่เหลือเดี๋ยวเราก็คือสับลงไปอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
จะว่า
จะวาเราหลบเผื่อพ่อพลาดมีดโดนพี่จาวานะ
ระวัง
คุณพ่อพยายามจะใช้ค่อยๆเบาๆมือนี่
โอ
แล้วก็นี่ภูเล็ก
้ เออ ทุเรียนที่สวยมันจะต้องได้5 ภูเนอะ อันเนี้ยได้5 ภูแต่ภูนี้อาจจะไม่สวยนิดนึงภูมันรีบ
ภูมันเล็ก พ่อก็บอกพ่อขาไอ้คุณพ่อบอกพ่อขาว่าพี่เอาลูกสวยๆแค่นั้นเองแต่ว่าเหมือนทุเรียนนี่เนื้อหนานะ
เนื้อหนาเปลือกหนาใช่ไหม
เปลือกหนาขอโทษที
เปลือกหนา
นี่แล้วคุณพ่อก็เห็นอย่างนี้ นี่ท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวคุณพ่อวางตรงนี้ก่อน จะให้ดูว่า นี่เวลา เหมือนมันวันนี้มันนิ่มๆแล้วอ่ะก็จะให้ดูนะฮะอย่างนี้
กลิ่นมันเลยหอมมาก
ที่พ่อเห็นพ่อเขาทำนะเขาก็จะเชื่อตรงนี้อ่ะ
เขาก็จะ ใช่ใช่เขาจะตัดออก
ใช่ไหม
ก็ดูสิ
ตัดตรงนั้นออก
แล้วเขาก็จะเชือด
โอเค
ใส่นิดนึง
ใช่ใช่ ก็
หั่นไส้ออกนิดนึง
นี่
อันนี้เป็นแม่ค้านะคะเป็นพ่อแก่ใช้แรงงานพม่า
ตรงนี้ก็อร่อยเหรอ
มันก็จะอ่อนๆใช่ไหมมันจะมีกลิ่นทุเรียนนะ
พี่จะมาลองไหม
ไม่
นี่คุณพ่อก็เชื่อตรงนี้หน่อย
อย่าเอาแบบ
เขาก็จะหั่นตรงนั้น
พ่อหนูอยากได้แบบเหลืองๆอ่ะ
เดี๋ยวสิลูกแป๊บนึง
เดี๋ยวสิคะลูกเดี๋ยว ให้จาวาชิมหน่อย ชิมอร่อยอร่อยมาชิมตรงนี้ให้เพื่อนๆดู
หวานมากเลยนะ อ่ะทีนี้พ่อคุณพ่อเห็นพ่อเขาก็ทำแม่เขาก็ทำอีกแบบคือทำอย่างนี้
ใช่เขาก็จะกรีดลงไป
ไม่รู้กรีดอย่างนี้เปล่านะเสียวมือมากเลยนะ
เอออย่างนั้นนะ โอ๊ยนี่มืออาชีพเลยนะเนี่ย
ดูดิ
แม่คะ
ง่ายเลย
เหลือเชื่อนะครั้งแรกในชีวิตเลยที่ทำได้เลย
แม่เป็นลูกค้าพ่อเป็นแม่คะพ่อขา
ค่ะ
ไหนว่าใครโอ้โห
พ่อ
ดูท่านผู้ชม
โอ้
มองเห็นไหมในกล้องเนี่ยโอ้โหว้าว
ย
พี่จะว่าเอาหน้าไปใกล้ๆทุเรียนของคุณพ่อหน่อยอะ
ให้ อย่าให้โดนหนามนะคะ
คุณพ่อ
มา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 
ไหนดูดิโอ้โหไหนเทียบฝ่ามือแม่นะกับภูนี้นะโอ้โหดูสิ
พ่ออยากจะรู้ว่าทุเรียนกับหน้าจะว่าอะไรมันใหญ่กว่ากัน
เอาไปเทียบดิไหนไปเทียบดิ
มาดู โอ้โห นี่นะครับท่านผู้ชม
ทุเรียนใหญ่กว่าหน้าจะมาอีกนะ
ถ้าเราถึง 5,000 Subscribe ปีไหนก็ได้หรือวันปีนี้วันไหนก็ได้
วันไหนก็ได้ เราแจกทุเรียนอย่างนี้เลย
ถ้ามีทุเรียนถ้าถึงหน้ามันเราแจกเราจะสุ่มคนที่ คอมเมนต์อยู่ใน
ที่ subscribe เราแล้วก็คอมเมนต์ในคลิปนี้เนาะในคลิปปอกทุเรียนเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจกทุเรียน
คอมเมนต์ ใช่ใช่ งั้นคือ รบกวนทุกท่านกด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เราหน่อย
โอ้ยอยากกินแล้วอ่ะ
โอ้ลองไหมคุณแม่ลองเลยไหมอะต้องนั่งไหมฮะมันจะได้
อ่ะ
พ่อ
โอ้
มาเร็วมาเร็ว
พี่จะว่า อ๋อคุณแม่ลองกินนะเดี๋ยวคุณพ่อก็คือ
อันนี้คือ
ไม่
คือมันน่ากินมากจริงๆนะคะ ดูสิดูเนื้อสีเหลือง
ปอกแล้วกินเลยเนาะ
แม่กินแล้วนะ แม่กินแล้วนะ
ไม่กิน
ไม่กิน
พี่จะมาลองชิมดูลูกเดี๋ยวคุณพ่อจะปอกแบบนี้อีกนะท่านผู้ชมจะได้เห็นนะว่าคุณพ่อทำได้ทุกอันจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าเรา หูเก่งมากเลยเนาะเหลือเชื่อเนาะ
เหลือเชื่อ
ว่าผมทำได้ยังไงเนาะ
พ่อค่ะ
ขาลูก
พ่อเป็นแม่ค้าแม่เป็นลูกค้า
ใช่ค่ะ คุณพ่อค้าเก่งมากเลยค่ะทุเรียนทั้งหวานหอมอร่อยและปอก
ไม่ใช่ต้องเรียกว่าแม่ค้าสิ
ผู้ชายก็ต้องเป็นพ่อค้าสิ
ผู้ชายเป็นพ่อค้าผู้หญิงเขาเรียกแม่ค้า
อาชิมไหมคะ
ไม่
โอ้ยระวังโดนนะคะ
พี่จวามานี่มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็วมา
เยี่ยมเยี่ยม
อ๋อมันไม่มีอะไรแล้วคุณแม่
ไหม
มันไม่มีอะไรนี่มันอ๋อมันมีนิดนึงนิดนึง
นิดนึงตรงข้างนู้นนะ
มีรีบนิดนึงนี่ ตรงนี้
หนูแค่จะโยกไปดูใกล้นิดนึงหนูไม่ได้กินนะ
ตอนนี้คือบ้านเราหอมไปด้วยทุเรียนทั้งบ้านแล้ว
ทั้งบ้านแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นิดนึงก็ได้ โอ้นี่มือเปล่าก็ปอกได้นะแต่ถ้ามันก็10 ลูกนี่น่าจะอ้วกเหมือนกันนะ
พ่อ
ค่ะลูก
แม่ค่ะ
ดูดิ
พ่อเป็นแม่ค้าแม่เป็นลูกค้า
ใช่ค่ะ
ภูนี้อร่อยเนาะ
แม่บอกพ่อ
คือนี่มันหวานกำลังดีนะ
เกือบแล้ว
แม่บอกพ่อ
หรือเฉาะ
บอกพ่อสิว่าพ่อเก่งมากบอกพ่อ
เก่งมากค่ะแม่ค้า
แม่เขาเรียก
เดี๋ยวบินไปจะหมดลูกแล้วยังไม่เจอเม็ดมาเลยเนี่ย
เม็ดมันรีบมากเลยเนาะ
อุ้ยหล่น
แม่
เนี่ยเม็ดมันแค่นี้เอง
ว้าว พ่อแม่เจอเม็ดแล้วทำไมเม็ดมันเป็นอย่างนั้น
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวลองภูนี้มาดูกัน
โอ้โหแล้วทางงาน
ก็คือเมื่อกี้พ่อทำไงนะก็คือต้องสับอย่างนี้ถูกไหม
ใช่สับหัวสับท้าย
ระวังโดนหนูด้วย เก่งมากพ่อ
กำลังใจดีมากเลยวันนี้มันเราก็เก่งมืออย่างนี้เนาะมันก็ตั้งได้แล้วไง
มันก็ไม่โดนนะ
แล้วเราก็ทำอย่างนี้
แล้วก็กรีดลงไป
ใช่กรีดลงไปบังเอิญอันนี้มันให้น้ำซะก่อน ที่แรกนึกว่าจะปอกยากมากนะคุณพ่อไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือเปล่าอ่ะ
ระวังมันหักด้วย มันนี่พ่อทำไม่เละเลยนะ พ่อทำเก่งมากเลย
แทนโอ้ยแทน
พ่อเป็นฮักหรือเปล่าเนี่ย
พ่อเป็นฮัก
เนี่ยพ่อเป็นฮัก
นี่นะสำหรับท่านผู้ชมนะที่แบบ ที่ชอบทุเรียนนะก็เนี่ยดูโอ้โหแทน
ใหญ่มาก
เปลือกไม่หนาแบบที่คิด
ไม่ได้หนามาก
ทีแรกนึกว่าเปลือกหนาเปลือกบางเย็บเลย
ใช่
เจอกับพี่
คือที่เราไปซื้อตรงนู้นหนากว่านี้เนาะอันนี้บาง
อันนี้บาง
ขาลูก
เมื่อกี้หนูกับพี่พ่อเมื่อกี้ที่
นี่ไงคุณแม่ที่เขาเชื่อตรงนี้ด้วยเพราะอะไร
จะได้ขาด
เมื่อกี้ที่พ่อทำแรงเป็นฮักเลย
ใช่
เมื่อกี้เดี๋ยวขำเลย
พ่อทำเป็น
เฮ้ย
คุณแม่ผมพ่อวางนะ
วางเลยค่ะภูนี้ใหญ่มาก
แล้วก็เดี๋ยวเราเชือดอีก สนุกดีแท้ ทันทันแท
ยังไม่ผ่าไส้
ไม่ผ่าลืม
เอ้ย
เฮ้ย
ลืมผ่าไส้ ต่อไปเวลาไปซื้อบอกนะคะไม่ต้อง อันนี้ภูสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
พูดสุดท้ายแล้วคุณแม่ทำไม มันหายไปเหมือนหายไปภู
ก็เพราะว่าภูนั้นมันรีบไงอันเนี้ยเวลาเราไปซื้อทุเรียนนะมันจะมีเนื้อที่ติดที่เปลือกนี้นะ
ดูดิ
น่ากิน
แรนอุ้ย
ผ่าไส้ยังผ่าไส้ยัง
อันทันแท
น
พ่อเป็นทางกับแม่เหรอ
คือเนื้อสวยมากทุเรียนนี่เนื้อสวยมาก
ว้าว
เอานั่ง
โอเคครับท่านผู้ชมครับคุณพ่อกับครอบครัวน้องจาวาก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่องรับชมช่องเราอยู่นะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะแล้วก็ได้รับความสนุกนะครับก็รบกวน กดติดตามไว้ โอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เป็นไงครับคุณแม่
คือมันหวานมันหอมและอร่อยมาก ให้ดูนะเนื้อเน้นๆเดี๋ยวจะให้ดูเม็ดมันว่าเม็ดมันรีบมากเลยมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยอ่ะ
เขาไม่เห็นอ้าปากแคบจัง กลัวเห็นฟันเหรอ
ใช่ไหม คือทุเรียนเป็นผลไม้ที่บ้านเราชอบกินกันมากที่สุดเลยนะ
ครับ
ทุกคนชอบกินหมดเลยค่ะ
ครับ